อร่อยป่ะ <laughs> อ๋อไม่กินเอาจะกินนมละคราวนี้เออเอา เอ้ย เอฟ ซี
ฮะ มันกินอะไร
เออนอนกินนมแล้วเว้ยเอา เอาหกใส่หน้าดอกนี่ เอา อืม เป็นไง อ่ากินผักต่อชอบกินผัก เอ้ยหนูชอบกินผักเหรอลูก ได้แข็งแรงเนาะ อืม
แข็งแรงอ้วนฮะ
อืม จะได้อ้วนเหมือนเนนเฟิร์สไง อืม อ้าวนอนอีกแล้ว มันเคี้ยวมันเคี้ยว เฮ้ย ไปละ เออ แซ่บๆ
ลืมทำลืมมา
เนี่ยต้องต้องให้เห็นเห็นหน้ามัน เห็นกำลังกินแซ่บๆ
โอ้ยผมจะโดนสวดไหม ไม่โดนหรอกพี่มาโดนเองมั่งไหม
ก็ให้เฟิร์สเล็กเป็นคนเกาเฟิร์สใหญ่ก็กดถ่ายดิ
พี่ดูไม่เห็นเป้าเลย จ๋อมีฟันแล้ว
กินบ๊วยนะโยมนะกินบ๊วย
เฮ้ยแค่ผมไม่รู้
แซ่บๆ
มีแต่คนบอกจ๋อไม่มีฟันแล้วไม่ฟันแล้ว
มีฟันแต่กัดไม่รู้ผมว่า
เลยจ๋าโอ้โหนั่งเยี่ยวอีกโอ้โหแน่นอนจริง จ๋อจ๋อ
เดี๋ยวจ้ออัศวิน ที่ที่กิน
กินผักต่ออีก
หมูจ๋อหันมาหน่อยจ้า
เฮ้ย ชอบจังเลยกินผักนะ แต่กินแต่ยอดอ่อนๆไว้
จ๋อวันนี้กินอะไรบ้างเนี่ย
อ่า นี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ด่านะเดี๋ยวช็อกโกแลตเดี๋ยวก็ด่านะ <laughs>
เอาเอาเอากินนมต่อเอา เอา
ก็เหมือนกัน
โอ้ย จ๋อจ๋อ
จ้ออัศวิน
แต่ยิงจอแกไม่ได้แกให้จอหน่อยนะ
แกเอง ผมคนลงผมกิน
อืมให้จอกินบ้างอืมสงสารจอบ้างจอไปซื้อไม่ได้อ่ะ
นะเก่งเลย
จอตังค์เยอะแต่จอไปเองซื้อเองไม่ได้อ่ะ
อ่าไม่ธรรมดาเก่งเก่งเก่งนี่ว่า
จอรอดไหม
กินนมดัสมิลนะคุณโยมนะ
พรีเซนเตอร์แดดมิวต้องเข้าแล้วเนี่ย
ดัดนิ้ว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  อืมตบแรง
แซ่บ
อืมไม่โดนนะกู
ๆอ๋ออ๋อ แสบๆแล้วอันนี้
จ๋อ เอฟ ซี ข้างนอกอะ
อันนี้ขนมด้วยนะ
จ๋อ เอฟ ซี ข้างนอกอะจ๋อ
เราส่งของ
เอฟ ซี อยู่ข้างนอกอะจ๋อ แซ่บๆเราจะตา
เอาเอาแล้ววะ
ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก เออ
ไปใช้โทรศัพท์เนนอีกเครื่องนึงไปน
หมดแล้ว
แดงบางทีมันเบรก
ไปนอนให้พระเกาต่อ
อ้าว